สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนลนะคะ วันนี้เพื่อนพิมทำ ตับไก่นะคะ ตับไก่ ทอดกระเทียม นะคะ อันนี้เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ทอดแบบใช้น้ำมันนิดเดียวนะคะ จะเรียกว่าทอดหรือจะเรียกว่าอบหรือจะเรียกว่าคั่วดีจ๊ะ <laughs> แล้วแต่จะเรียกนะคะ แต่ว่าเราใช้น้ำมันนิดเดียวค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ช่วงแรกนะคะ เราใช้ ไฟกลางไปแล้วนะคะ จนตอนนี้ ใช้ไฟอ่อน เพราะว่าเขาได้สุก เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็นเลือดๆอ่ะเพื่อนพิมพ์จะทำเป็นชิ้นบางเนาะเพื่อไม่ให้ เขา รู้สึกว่าถ้าชิ้นหนาจะสุกยาก อันนี้เราต้องการไฟอ่อนค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียว เพราะว่า จะได้หอมกระเทียม เราจะใส่กระเทียมที่หลังนะคะ ถ้าไฟแบบแรงเกินกระเทียมก็จะไหม้ แล้วก็ เนื้อ ตับไก่ก็จะไม่น่าทานนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะทำ ตับไก่ ทอด กระเทียมนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะ ทอดแบบใช้น้ำมันนิดเดียวค่ะ แค่ไม่ให้น้ำมันติดกระทะนะคะ ไม่ได้ทอดแบบน้ำมันแบบ เต็มกระทะเลยอย่างนั้นไม่ใช่เนาะเราจะใช้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้สุกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เพื่อนพิมพ์ก็จะทำ ส้มตำถั่ว แบบใส่มะกอกนะคะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่า คลิปวิดีโอที่เคยอัดเอาไว้ไม่ทราบว่า เป็นวิดีโอที่อัปโหลดไปหรือยังเนาะเพราะว่าซื้อมะกอกมาแล้วยังไม่เคยทำเนาะวันนี้ตำถั่วก็มีขนมจีนด้วยมีข้าวเหนียวแล้วก็ทานกับ นี่แหละค่ะ ทานกับ ไก่ เราสังเกตดูที่กระเทียมนะจ๊ะถ้ากระเทียมเขาเหลือง ใช้ได้เลยแล้วไก่ก็จะนุ่มด้วยนะตับไก่จะไม่แข็งค่ะเพื่อนๆอันนี้คือเคล็ดลับของการที่ตับไก่ไม่แข็งเนาะเนี่ยยังนุ่ม นุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มแล้วก็ ไม่เป็นเลือดด้วยเราจะไม่ทานที่แบบ เป็นเลือดเนาะ อันนี้คือจะพอดีเลยค่ะเพื่อนๆนะกระเทียมเราเริ่มเหลืองหอม นี่ กำลังพอดีเห็นไหมกระเทียมเหลืองแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเพราะว่าเป็นกระเทียมจีนที่จะ เนื้อหนา เนื้อค่อนข้างหนาเนาะกระเทียม ไหนสีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะด้วยเนาะเนี่ย นี่ก็จะสุก กำลังพอดีทานแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมพ์ก็จะ ไปตำส้มตำต่อเลยนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตเพื่อนๆลาและก็ say goodbye see you next video นะจ๊ะ bye bye love you love you love you.